สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูนกอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนกจะมาสอนทักษะคณิตศาสตร์เรื่องจำนวนและตัวเลข เดี๋ยวเรามานับเลข 1 ถึง 30 พร้อมกับครูนกเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 มี 1 กับ 0 11 มี 1 กับ 1 12 มี 1 กับ 2 13 มี 1 กับ 3 14 มี 1 กับ 4 15 มี 1 กับ 5 16 มี 1 กับ 6 17 มี 1 กับ 7 18 มี 1 กับ 8 19 มี 1 กับ 9 20 มี 2 กับ 0 21 มี 2 กับ 1 22 มี 2 กับ 2 23 มี 2 กับ 3 24 มี 2 กับ 4 25 มี 2 กับ 5 26 มี 2 กับ 6 27 มี 2 กับ 7 28 มี 2 กับ 8 29 มี 2 กับ 9 30 มี 3 กับ 0 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสามารถนับไปพร้อมกับครูนกได้ไหมคะ ถ้านับได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดที่เด็กๆจะต้องทำกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 นะคะ แล้วเด็กๆเปิดไปหน้า เปิดไปหน้าที่ 4 นะคะ ในหน้าที่ 4 เด็กๆจะเห็นตัวเลขที่หายไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนตัวเลขที่หายไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งตัวเลขที่หายไปนี้มีทั้งตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทยนะคะ เด็กๆพอจะเขียนได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเขียนพร้อมไปพร้อมๆกับครูนกเลยนะคะ
เด็กๆมาเขียนตัวเลขอาราบิกไปพร้อมกับครูนกเลยนะคะ 1 ต่อไปเลขอะไรคะ มาเขียนกันเลยนะคะ 2 แล้วเลขอะไรคะ 3 เด็กๆเขียนเลข 3 นะคะ 4 เด็กเขียนเลข 4 ไปพร้อมกับครูนกเลยนะคะ 5 6 โค้งนะคะ แล้วโค้ง 6 7 แล้วก็ 8 แล้วเลขอะไรคะ 9 เก่งมากเลยค่ะ 9 แล้วก็ 10 มี 1 กับ 0 เด็กๆเขียนเลข 1 นะคะ กับเลข 0 นะคะ ต่อไป 11 มี 1 กับ 1 เด็กๆเขียนเลข 1 2 ตัวนะคะ ต่อไป 12 มี 1 กับ 2 เด็กๆเขียน 1 กับ 2 นะคะ เขียนเลข 1 กับเลข 2 นะคะ ต่อไป 13 มี 1 กับ 3 ต่อไปก็ 14 มี 1 กับ 4 เด็กๆเขียนเลข 1 กับเลข 4 นะคะ ต่อไป 15 มี 1 กับ 5 เด็กๆเขียนเลข 1 กับเลข 5 นะคะ ต่อไป 16 มี 1 กับ 6 เด็กๆเขียนเลข 1 กับเลข 6 นะคะ ต่อไป 17 มี 1 กับ 7 เด็กๆเขียนเลข 1 กับเลข 7 นะคะ ต่อไป 18 มี 1 กับ 8 เขียนเลข 1 กับเลข 8 นะคะ ต่อไป 19 มี 1 กับ 9 19 แล้วก็ 20 มี 2 กับ 0 เด็กๆเขียนเลข 2 กับเลข 0 นะคะ ต่อไป 21 มี 2 กับ 1 เด็กๆเขียนเลข 2 กับเลข 1 ค่ะ ต่อไป 22 มี 2 กับ 2 เด็กๆเขียนเลข 2 2 ตัวนะคะ ต่อไป 23 มี 2 กับ 3 เด็กๆเขียนเลข 2 กับเลข 3 นะคะ ต่อไป 24 มี 2 กับ 4 เด็กๆเขียนเลข 2 กับเลข 4 นะคะ ต่อไป 25 มี 2 กับ 5 ต่อไป 26 มี 2 กับ 6 เด็กๆเขียนเลข 2 กับเลข 6 นะคะ ต่อไป 27 มี 2 กับ 7 เด็กๆเขียนเลข 2 กับเลข 7 นะคะ ต่อไป 28 มี 2 กับ 8 เด็กๆเขียนเลข 2 กับเลข 8 นะคะ ต่อไป 29 มี 2 กับ 9 เด็กๆเขียนเลข 2 กับเลข 9 นะคะ ต่อไป 30 มี 3 กับ 0 เด็กต้องเขียนเลข 3 เลข 0 นะคะ ต่อไปเรามาเขียนเลข 1 ถึง 30 เป็นตัวเลขไทยกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ 1 ต่อไปเลขที่หายก็คือเลข 2 เด็กๆเขียนเลข 2 ไทยนะคะ เด็กๆวางดินสอลงในช่องว่างนะคะ ม้วนหัว ลากขึ้นไปทำหยักที่ 1 หยักที่ 2 ลากลง แล้วลากเส้นมาทางขวาแล้วลากขึ้นนะคะ เป็นเลข 2 ไทยนะคะ 2 แล้วก็ต่อไปเป็นเลข 3 นะคะ เด็กๆเขียนหัวเลข 3 ม้วนหัวค่ะ ลากขึ้น ลากลงไปถึงหัวของเลข 3 เลยนะคะ แล้วลากขึ้นมาค่ะ เป็นหยักที่ 2 เด็กๆจะได้เลข 3 นะคะ ต่อไปเลข 4 ค่ะ เด็กวางดินสอไว้ตรงกลางนะคะ ทำหัวเลข 4 ค่ะ ลากหางลงมาค่ะ เอาดินสอวางตรงหางของเลข 4 นะคะ แล้วโค้งลงไปนะคะ โค้งขึ้นไป เป็นเลข 4 ค่ะ ต่อไปเลข 5 เขียนคล้ายกับเลข 4 นะคะ แต่เลข 5 จะมีหัวอยู่ข้างบนนะคะ เด็กทำหัวเลข 4 เลข 5 ค่ะ โค้งขึ้นไปค่ะ แล้วม้วนหัวค่ะ เป็นเลข 5 นะคะ ต่อไปเลข 6 ค่ะ เด็กทำหัวเลข 6 นะคะ แล้วโค้งขึ้นค่ะ ทำหางเลข 6 ค่ะ เป็นเลข 6 นะคะ ต่อไปเลข 7 ค่ะ 7 แล้วก็ 8 เด็กม้วนหัวเลข 8 ค่ะ โค้งหยักที่ 1 หยักที่ 2 แล้วก็โค้งขึ้นนะคะ เป็นเลข 8 นะคะ ต่อไปเลข 9 ค่ะ ม้วนหัวเลข 9 ลากมาค่ะ 1 แล้วก็ทำหางขึ้นไปค่ะ เป็นเลข 9 ค่ะ ต่อไปเลข 10 มี 1 กับ 0 เด็กๆเขียนเลข 1 ไทยนะคะ ทำหัวเลข 1 ค่ะ ม้วนแล้วโค้งขึ้นไปค่ะ แล้วก็เขียนเลข 0 ค่ะ ต่อไป 11 เขียนเลข 1 2 ตัว เด็กๆเขียนเลข 1 นะคะ 1 2 ตัวนะคะ ต่อไป 12 มี 1 กับ 2 เด็กๆเขียนเลข 1 ไทยกับเลข 2 ไทยนะคะ ทำหยัก 2 หยักลากลงนะคะ แล้วก็ลากขึ้นนะคะ เป็นเลข 2 เลข 1 กับเลข 2 ต่อไป 13 มี 1 กับ 3 เขาเขียนให้แล้ว เลขที่หายไปตัวต่อไปก็คือ 14 เด็กๆเขียนเลข 1 ค่ะ ม้วนหัว แล้วก็โค้ง แล้วก็ลากเส้นลงไปนะคะ เขียนเลข 4 ค่ะ ลากโค้งค่ะ ต่อไป 15 มี 1 กับ 5 เขียนเลข 1 ไทยนะคะ มี 1 กับ 5 เขียนเลข 5 มีหัวข้างบนค่ะ โค้งม้วนหัวค่ะ ลากขึ้นไปค่ะ ต่อไป 16 มี 1 กับ 6 เด็กๆเขียนเลข 1 นะคะ เลข 1 ไทย กับเลข 6 ไทย ทำหัวเลข 6 ค่ะ โค้งแล้วก็ลากหางเลข 6 ค่ะ ต่อไป 17 ทำหัวเลข 1 ค่ะ ทำเลข 7 เขียนเหมือนเลข 3 แต่เลข 7 มีหางนะคะ เขียนหัวข้างล่างค่ะ ลากขึ้นไปหยักที่ 1 หยักที่ 2 แล้วก็ทำหางไปค่ะ ต่อไป 18 มี 1 กับ 8 เขียนเลข 1 นะคะ แล้วก็เลข 8 นะคะ ทำหัวนะคะ หยักขึ้นไป ต่อไป 19 มี 1 กับ 9 แล้วก็ 20 เด็กๆเขียนเลข 2 ค่ะ มี 2 กับ 0 หยัก 2 หยักแล้วลากขึ้น ทำหางแล้วก็เขียนเลข 0 ค่ะ ต่อไป 21 มี 2 กับ 1 เขียนเลข 2 นะคะ ทำหัวโค้งเป็นหยักๆ สองหยักลากขึ้นค่ะ มี 2 กับ 1 ต่อไป 22 มี 2 กับ 2 เขียนเลข 2 สองตัวนะคะ เลข 2 ไทย 2 ตัว หยักค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ต่อไป 23 มี 2 กับ 3 เด็กๆก็เขียนเลข 2 ไทย ทำหยักสองหยักลากลง ลากขึ้นไปค่ะ เขียนเลข 3 ค่ะ หัวอยู่ข้างล่าง ลากขึ้น ทำหลังคา ลากลงจะได้เลข 3 เป็น 2 กับ 3 เป็น 23 ต่อไป 24 มี 2 กับ 4 เด็กๆทำหัวหยักๆ สองหยักลากลง เขียนเลข 4 ลงไปค่ะ ทำหัวลากหาง แล้วก็ลากเส้นโค้งขึ้นไปค่ะ เป็นเลข 4 มี 2 กับ 4 ต่อไป 25 มี 2 กับ 5 เขามีให้แล้ว ต่อไปเลขที่หายไปก็คือ 26 มี 2 กับ 6 เด็กๆเขียนเลข 2 ค่ะ ลากลงค่ะ ทำหาง 26 มี 2 กับ 6 เขียนเลข 6 ทำหางเลข 6 ค่ะ ต่อไป 27 มี 2 กับ 7 เขียนเลข 2 ไทยกับเลข 7 ไทยนะคะ มาเลข 3 มีหางค่ะ ต่อไป 28 มี 2 กับ 8 เด็กๆเขียนเลข 2 ไทยค่ะ แล้วก็เขียนเลข 8 ไทยนะคะ ต่อไป 29 มี 2 กับ 9 เด็กๆเขียนเลข 2 ไทยค่ะ แล้วก็เขียนเลข 9 ไทยนะคะ หัวเลข 9 จะอยู่ข้างล่างนะคะ ทำโค้งลากเส้นลงไปค่ะ แล้วก็โค้งข้างบนแล้วลากขึ้นค่ะ ทำหางเลข 9 ต่อไป 30 มี 3 กับ 0 เด็กเขียนเลข 3 ไทยนะคะ ม้วนหัวลากขึ้น โค้ง ก็อีกหนึ่งโค้ง แล้วก็เขียนเลข 0 ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะเขียนไปพร้อมๆกับครูนกได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆเขียนได้แล้ว เด็กๆอย่าลืมไปฝึกนับและฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ และเด็กๆจะเป็นคนเก่ง สำหรับคลิปนี้ครูนกต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย